ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้ตะกร้าสิ่งของพระราชทานเยี่ยมตำรวจตระเวนชายแดนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดปัตตานีครับ เมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้หนึ่งแจกันและตะกร้าสิ่งของพระราชทานหนึ่งตะกร้าไปมอบสิบตำรวจโทสารัตน์ทองสีทองผู้บัญชาการหมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบเอ็ด ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายซุ่มโจมตีฐานปฏิบัติการในพื้นที่หมู่สามตำบลบาราโหมอำเภอเมืองปัตตานีเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลปัตตานีก่อนส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลสิริรัตนรักษ์โดยมีอาการบาดเจ็บโดนสะเก็ดกระสุนปืนเข้าที่มือด้านซ้ายมีแผลฉีกขาดล่าสุดปลอดภัยรู้สึกตัวดีทางคณะแพทย์ได้ให้ดูแลได้ให้การดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดซึ่งเหตุการณ์เดียวกันนี้ยังทำให้ดาบตำรวจบรรเจิดพุทธเจริญตำรวจตระเวนชายแดนที่ เก้าสองสองหนึ่ง ถูกกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตด้วย
ในการนี้ค่ะนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้อัญเชิญกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยมากล่าวกับเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจสร้างความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แก่ผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวค่ะ ยังคงอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ